Easy ครับ ขณะนี้ผมก็ตื่นแล้วนะครับ จะไปหาปูที่อ่าวนางกันนะครับผม วันนี้มีไกด์นะครับ เป็นน้องพาไปนะครับ โอ้มืดตึ๊บเลย เดี๋ยวต้องรอไปตรงแสงๆนะครับผม โอ้นี่ครับผมบรรยากาศอ่าวนางนะครับ โอ้ยฝรั่งเยอะนะครับวันนี้ ไอตอนสงกรานต์นี่คนแน่นเลยตรงนี้
ปีนี้ไม่เท่าไหร่พี่เขาไปเล่นตรงแลนด์มาร์คครับ
อ๋อ ชายหาดลึกเลยเนี่ย หน้าหาด
น้ำขึ้น
น้ำขึ้นหรือเปล่า วันนี้ผมอยู่กับน้องท็อปนะครับ กำลังหา เล่ไปหาปู ที่นี่คือคือปูดาว
ใช่ครับ
กับปู ดำ
จะเป็นส่วนมากจะเป็นปูดาวมากกว่า
ได้มาทำอะไรนึ่งเหรอ
อ่านึ่งก็ได้ยำก็ได้พี่
อ๋อ
ยำจะหวาน
อ๋อยำจะหวานนะไซส์ก็ไม่ใหญ่มากสักสองสามนิ้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เราจะมาดักปูกันนะครับผม จะดูว่าได้สัก เท่าไหร่ เดินมาก็เจอ เขาเล่นคบเพลิงไฟพอดีเลยฮะ ไปการโชว์นะครับเนี่ย โอ้ยคบเพลิง เรามาถามน้องท็อปกันนะครับผม อุปกรณ์ที่เราจะมาทำหาปูมีอะไรบ้างฮะ
มีเป็นกรงกรงครับพี่
กรงอ๋อที่ดักปูใช่ไหม แล้วก็เหยื่อก็คือปลาทูใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อครับผม บรรยากาศอ่าวนางนะครับ อันนี้น้ำขึ้นหรือลงเนี่ยตอนนี้
ขึ้นพี่
น้ำกำลังขึ้นนะครับ
ขึ้นแรงนะวันนี้
โอ้ขึ้นแรงด้วย
ขึ้นเรื่อยๆ ถ้าจะทำอะต้องในเมือง แต่หายากพี่ร้านซ่อมบิ๊กไบค์ที่เนี่ย มันไม่เหมือนภูเก็ต
อ๋อนี่นะครับ เหยื่อล่อ นี่ครับสาว
แล้วเก้าโลอ่ะพี่เกินด้วยเท่าไหร่สิบสองโลอ่ะพี่หลี
ๆน้องท็อปไปแล้วครับ มากี่อันเนี่ย
ห้าพี่
ห้าอันนะ อ่ะช่วยก็สิเอ้ย
ไปสิ ยังไงผมไม่เคยลงเหมือนกัน
ตอนนี้เขาก็หามกันแล้วเนี่ย
เป็นหอยบาท
มันมีแมงกะพรุนบ้างไหม
มีนี่
ไม่เหลือเมื่อกี้นู่นไง
ระวังด้วยนะ
เรากำลังตามล่านะครับ
ตามล่าอะไร
อยู่ในรายการ The Ghost นะครับผม ค่อนข้างจะมืดนิดนึงนะครับ ลงมาประมาณครึ่งเอวได้เนี่ย ถึงจะเจอปูใช่ไหม ไม่คือเอวมันกลัวหน้าอกกันนะ
เหยียบโดนอะไรไม่รู้เมื่อกี้เหมือนปลาปลาหรือปู
ปลาเปล่า ปลา ทรายไหม
น้ำเป็นไงบ้าง
ไม่อะ
น้ำอุ่นนะ
อุ่นๆปกติ
ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่
เหมือนเหยียบโดนปลาด้วยเมื่อกี้ ดิ้นปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ย
ตรงนั้นเขาอะไร
จากนั้นก็ต้องรอ อย่างนี้รอประมาณเท่าไหร่
สิบนาทีก็ลงดูได้แล้วพี่
สิบนาที
ครับ
จะลองไปดูนะครับ ว่าจะได้ไหม โอ้ได้แมงกะพรุนนะครับ
แมงกะพรุนเข้าเหรอ ขยะ
เอ้าเฮ้ยได้ปูนะครับโอ้โห โคตรแจ๋วเลย โอ้สุดยอดครับผม มาแล้วครับหนึ่งตัว สุดยอดครับ โอ้ไซส์ดีด้วยนะ ไซส์กำลังแบบว่าเอาไปนึ่ง
นึ่งกำลังอร่อย
เอาไปยำเลยแจ๋วเลย นี่แค่ประมาณสักสิบนาทีเองนะเนี่ยได้แล้วเนี่ย แสดงว่ากระบี่นี่ปูชุมมากนะ มาดูอีกอันนะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับผม
แดง
หอยมันเนี่ย
เปล่าปลาทู
นี่ขนาดว่าไม่ไกลจากหาดนะเนี่ย เป็นบางแสนพัทยานี่ไม่ได้กินแน่นอน อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ
ทุ่มสุดท้าย
ทุ่นสุดท้าย เฮ้ย โอ้โห มีว่ะ มีว่ะ สองตัวไปครับ ยอดครับผม
ตัวเดียว
ไม่ตัวแรกไม่ได้ไปแล้ว โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ย โอ้นี่ครับผม อันนี้เขาเรียกปูอะไรปูดาว
ปูดาวครับ
อ๋อปูดาว ไซส์ก็มันสักสองสามนิ้วนะ สองตัวกำลังดีเลย เดี๋ยวมาถามน้องท็อปนะครับสูงสุดนี่เคยได้เท่าไหร่ฮะ
เต็มตะกร้านี่ครับ
โอ้ถ้าตีมันก็ ยี่สิบสามสิบตัวได้ไหม
ก็
ได้เนาะ
สามโลพี่
สามโลเลยเหรอฮะ แต่ใช้เวลาเท่าไหร่ไม่นานนะ
ไม่นานสองทุ่มผมก็กลับ
สองทุ่มนะโอเค
ไม่มีได้ไงอ่ะ
โอ้แมงกะพรุน
นับอยู่นะ
กุ้งเล่นอยู่พี่
บาเลยเนี่ย อันนี้รอบสองนะครับ
รอบสาม
สอง
สาม สามพี่ท็อปอีก พี่ท็อปกี่รอบแล้วพี่
บ้าบอ
เมาเนี่ย
เมาวะเนี่ย
นี่เนี่ยเนี่ยเขามองพี่แล้วเนี่ย
เอ้ยโว้ยหาดีๆกว่านี้ได้ไหม โอ้โห
เนี่ยเนี่ยพี่มันลอยอยู่เนี่ย
อะไรอ่ะปูเหรอพี่
ปูไง
โอ้ปูลอยด้วยเนี่ย
มันหอมมันก็ว่ายน้ำธรรมดา
พี่มันลอยบนผิวน้ำ
บ้าตอนไปตกปลาปูแม่งขึ้นมาเล่นน้ำเยอะ ปูม้าตัวฝ่ามือยังว่ายน้ำอยู่ โอ้ปูชุมเลยเนี่ย
คุ้มมาก
โอ้ยได้แล้วเว้ยโอ้โหนี่
ปลาด้วยไหม สองตัว
โอ้ยปลาอะไรอะปลากดเหรอ
ปลาทู
โอ้เหี้ยปลากดหรือปลาดุกนะ
โอ้
ไอ้พัดที่ปัญญาอ่อนที่หายเลยว่ะ
อ๋อนู่น
เหมือนปลากดเลยอะ ปลาปลากดหรือปลาดุกอะ
ดูดิ
น่าจะเป็นดุกนะพี่ดุกทะเล
ดุกทะเลใช่ไหม
รุ่นหนึ่งก็ได้สองตัวแล้ว แต่
เหยียบเหยียบอะไรวะปลาคืออะไรวะ
ปลามั้งพี่โอ้คุณพวกเมื่อกี้เดินเหยียบอยู่อะ แม่งดิ้นวับวับ นานอยู่นะรอบเนี้ยน่าจะได้หลายตัวอยู่
โอ้ได้ตลอดเลยเว้ย รอบนี้
ได้ดิ
โอ้โหมันฉีกปลาทูจะไม่เหลือเนี่ย
อีกไม่นาน ทำไม อ่า
โอ้มันซัดมาดิ
ไม่ได้
มันไม่ได้มันตื้นไปน้ำพักซัดมา
แบบ รู้สึกน้ำมัน
เฮ้ย
อะไรอะไรใจเย็นใจเย็น
เตะอะไรไม่รู้อ่ะ
เมาเหรอ ฮะ
เตะอะไรไม่รู้แมงพุนเปล่าวะ ตรงนี้ก็ได้แล้วนะครับ เหยียบอะไรไม่รู้จีเยอะหมดเลยเนี่ย หอยอะไรเนี่ย หอยสังเหรอ หอยอะไรอ่ะ
เสฉวน
อ๋อปูเสฉวนเหรอ
ตายสภาพนี้
ปลาปักเป้านะครับ
นี่โน่น หันไปทางนู้นไหม
โอ้เหม็น
เอาบอก
นี่ครับผลงานของเรา ผมถามน้องเขาบอกว่าอันนี้ได้น้อยมากนะครับ ปกติได้เต็มตะกร้านะครับ เดี๋ยวเรามาชิมว่าหวานไหม อืมไซส์ก็ใช้ได้เนี่ย เฮ้ยหืม นี่ตัวเมียป่ะ ปูธรรมชาตินี่หวานจริงๆ ดูเลยครับ แกะให้ดู โอ้โห ดูเนื้อ ยังไงก็ต้องลาไปก่อนนะผม อี พี นี้นะครับ พรุ่งนี้จะไปไหนเดี๋ยวก็ลองติดตามดูนะครับ ไปแล้ว